Honda Mobilio หนึ่งจุดห้า เกียร์ออโต้ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบห้า แท้นะครับ สีสันภายนอกเนี่ยเป็นสีบรอนซ์เงินสีเดิมโรงงานนะครับ ซึ่งคันนี้เนี่ยก็จะมาพร้อมกับชุดแต่งแล้วก็สเกิร์ตรอบคันรวมถึงสปอยเลอร์ที่ด้านหลังด้วยนะครับ กระจังหน้าและโคมไฟคู่หน้ารวมถึงโคมไฟท้ายนะครับ เป็นของเดิมๆจากโรงงาน โคมไฟทุกดวงสภาพสวยใสไม่หมองไม่แตกลายงาครับ กันชนท้ายก็จะมีเซ็นเซอร์มาให้ทั้งหมด สอง ตำแหน่ง ล้อแม็กเป็นของเดิมขนาด สิบหก นิ้วคู่กับยางโยโกฮาม่าดอกสวยๆ ดอกหนาๆทั้ง สี่ เส้น รถภายในสภาพสวยสะอาดนะครับ ภายในเนี่ยเป็นเบาะหนังสีเบจทั้งเบาะหน้าแล้วก็เบาะหลัง เบาะทุกตัวสภาพสวยไม่มีขาดนะครับ ส่วนรายละเอียดภายในต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพวกแผงประตู คอนโซล รวมถึงพวงมาลัย อุปกรณ์ทุกอย่างนะครับ อยู่ในสภาพดีไม่มีชำรุด ไม่มีแตกหัก ระบบไฟฟ้าสามารถใช้งานได้ครบทุกจุด เครื่องเสียงวิทยุเป็นของเดิม ระบบแอร์เย็น เพลงเพราะ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบทุกจุด ส่วนพื้นที่ด้านท้ายก็อยู่ในสภาพสะอาดเรียบร้อย มีขนาดกว้างขวาง สามารถใส่ของได้เยอะมากๆนะครับ ตัวนี้มีถาดรองสัมภาระอย่างดีติดตั้งมาให้เรียบร้อยครับ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า i-VTEC รถใช้งานน้ำมันเบนซินล้วนไม่เคยติดแก๊ส เครื่องเกียร์สมบูรณ์พร้อมขับใช้งานครับ ซึ่งเลขไมล์ปัจจุบันก็ผ่านการใช้งานมาแล้วประมาณ สองแสนสองหมื่น กว่ากิโลเมตรครับ รถโครงสร้างสวยหน้าหลังเดิมไม่เคยมีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อหรือว่าน้ำท่วมครับ คานหน้าเดิมไม่เคยถอดไม่เคยเปลี่ยน ฝากระโปรงก็เป็นฝากระโปรงเดิมโรงงานสติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบทุกตำแหน่งคันนี้เป็นรถที่น็อตไม่ขยับครับ และสำหรับราคาขายของ Honda Mobilio หนึ่งจุดห้า ปี สองพันสิบห้า รถมือเดียวป้ายแดงคันนี้ ผมขอตั้งราคาขายเอาไว้ที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับ ใครที่สนใจก็สามารถติดต่อนัดดูรถได้ทุกวัน พิกัดของร้านเราอยู่ที่ซอยนวมินทร์ เจ็ดสิบสี่ อยู่ที่กรุงเทพ ส่วนช่องทางการติดต่อก็สามารถกดดูได้เลยที่หน้าโปรไฟล์หรือว่าในคอมเมนต์ด้านล่างครับ